ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็ มาเผาถ่านกันนะครับ ในสไตล์ของเกษตรกรทำหานะฮะ สำหรับเตาเผาถ่านนะครับขอพูดถึงเตาก่อน อันนี้ก็จะเป็นเตา ถังสองร้อยลิตรนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับเตาหน้าตาแบบนี้นะครับ จะให้ดูก่อน นี่นะครับ เตาเผาถ่านนะครับ ก็อาจจะเคยเห็นตาม Facebook ตามเพจอะไรต่างๆนะเพราะว่าผมเองก็สั่งซื้อมาเหมือนกันนะครับตอนนั้นก็ค่อนข้างแพงนะครับ สองพัน กว่าบาทเลยนะครับเมื่อสองปีที่แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นไม้ที่ผมจะใช้เผาถ่าน จะเป็นไม้ขวบปีแล้วนะฮะ ก็จะมีไม้ใหม่บ้างนะไม้ กิ่งไม้ที่ผมตัดมาใหม่เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอันนี้นะฮะ อันนี้คือไม้แต้นะครับ ขนาดเนี้ยกำลังเผาถ่านดีนะครับเนี่ย ขนาดกำลังพอดี อันนี้จะเป็นไม้ค่อนข้างจะสดนิดนึงนะฮะไม้สองอาทิตย์ แบบเนี้ยเผาถ่านดีมากนะครับนี่ จะได้เนื้อถ่านที่ดี อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเอาเอาไม้ใส่ใส่เตากันนะครับไปกันครับผม ก็นี่เลยนะครับ ทางนี้จะเป็นทางหน้าเตานะครับสังเกตดูผมจะเอาไม้ผุๆนะครับมาใส่ข้างหน้าเตาก่อนนะครับเนี่ยไม้นี่ก็ไม้ผุนะครับเนี่ยผุแล้วอันนี้ก็ผุแล้วนะครับ อันนี้ก็ผุแล้วนะครับพวกนี้ผมจะเอามาใส่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงเนี้ย จะโดนไฟเผาก่อนนะครับ จะโดนไฟเผาก่อนแล้วเอ่อ เวลาเผาถ่านเสร็จแล้วเนี่ยถ่าน ไม้ตรงเนี้ยจะไม่ค่อยได้ถ่านนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เอาไม้ที่เอ่อไม่ค่อยดีนะครับไม้ที่ผุๆเอามาไว้ตรงนี้เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ถ่านอยู่แล้วตรงนี้นะครับ นะ โอเคต่อไปนะครับ โอเคนะครับก็เมื่อกี้ข้างหน้าเตานะครับจะเป็นไม้ผุพอมาข้างหลังเตาจะเป็นไม้ที่มีค่อนข้างเล็กมีมีขนาดเล็กนะครับ เนาะ ข้างๆแต่ผมจะใส่ไม้เล็กเพราะว่า ข้างๆเนี่ยจะโดนความร้อนได้น้อยนะครับความร้อนจะมารวมตรงกลางแล้วก็ยกตัวขึ้นมาข้างบนนะครับมาสูงนะครับ ผมก็เลยใช้ ไม้เล็กๆเอาไว้ข้างๆเวลาเผาเนี่ยจะสุกพร้อมกัน นะครับ เดี๋ยวตรงกลางผมก็จะเอาไม้ที่มีความหนาแน่นสูงนะครับไม้ที่มีแก่นเยอะ หรือว่าท่อนไม้ขนาดใหญ่กว่าพวกนี้นะครับเอามาใส่ตรงกลางเพราะว่า ตรงกลางเนี่ยจะโดนความร้อนเยอะจะทำให้ ถ่านเนี่ย สุกทั่วถึงกันนะครับโอเคอันนี้ก็คือ จากประสบการณ์ที่ผมลองเผาเตานี้นะครับเฉพาะเตานี้นะครับเตาอื่นไม่แน่ใจนะครับก็จะมีวิธีของ ของแต่ละคนต่างกันไปนะครับแต่อันนี้ก็คือ บอกถึง หลักการทั่วไปนะครับของของความร้อนในเตานะครับ ก็ ส่วนมากข้างๆจะไม่ค่อยโดนความร้อนนะครับ ความร้อนจะอยู่ตรงข้างในนะครับ ตรงกลางกับโซนบนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องเอาไม้ที่มีความชื้นเยอะ หรือว่าความหนาแน่นเยอะ หรือว่าไม้ท่อนใหญ่นะครับ เอาไว้ตรงกลางหรือว่าเอาไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่าเวลาถ่านสุกนะครับ เขาจะสุกจากข้างบนลงไปไล่ลงไปข้างล่างนะครับ เวลาเขาติดไฟจะติดจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ เนาะอันนี้ก็คงจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาไม้มาใส่ให้เต็มนะครับ ก็คือผมจะเอาไม้ใหญ่นะครับ ท่อนใหญ่มาใส่ตรงกลางนะครับ ก็คือใหญ่กว่าพวกนี้นิดนึงแหละครับ มาใส่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะเรียงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมเดี๋ยวรอชมต่อไปครับ อ่านะครับ ผมตอนนี้ไม้ตรงกลางเตาผมก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีแต่ท่อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นี่ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูฮะ ปึ๊บโอ้นี่ครับ นี่ท่อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็เอามาใส่ตรงกลางเตานะครับใส่ไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาท่อนพวกเล็กๆพวกนี้นะครับเอาไว้ใส่ข้างบนนะครับ จริงๆท่อนเล็กๆพวกนี้ก็ เป็นไม้ที่มีความชื้นเยอะนะครับ สุกช้าสุกยากเหมือนกันนะครับ เนี่ย นะก็เอามาเผาได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่เราใส่ให้ตรงตรงที่ของเขานะครับ ที่ตรงไหนที่เขาจะควรจะอยู่นะครับ จริงๆแล้วการเผาถ่านนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำให้ไม้เนี่ย เท่ากันนะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่าซอยให้มันเล็กเท่ากันหมด หรือว่าตัดให้มันขนาดเท่ากันสูใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยนะครับ เพียงแต่เราถ้าเราเข้าใจนะครับ แล้วเราวางไม้ได้ตรง เราเข้าใจเตาของเรานะครับ ต้องศึกษาเตาของเราดีๆนะครับ ว่าตรงไหนที่ความร้อน โดนเยอะ ตรงไหนที่ความร้อน อ่าโดนน้อยนะครับ ตรงไหนที่สุก ตรงไหนที่ดิบ ตรงไหนที่เป็นถ่าน ตรงไหนที่เป็นขี้เถ้านะครับ ให้เราศึกษาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้เองครับ ต่อไปเราก็จะไม่พลาดนะครับ เวลาเรา เอาฟืนใส่เตานะครับ เราก็จะได้ ถ่านครบสมบูรณ์ สวยงามนะครับ โอเค ตอนนี้ ไม้ผมก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ท่อนใหญ่นะครับ ใหญ่เกินไปนะครับ อันนี้ ต้องผ่าออกนะครับ ถ้าใหญ่แบบนี้ ก็คือต้องผ่าออกนะครับ แล้วค่อยไปเผานะครับ อันนี้ใหญ่เกินนะครับ แบบนี้ ก็จะได้ ไม้มาใส่เตาประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่เต็มมากเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็จะเอาประมาณแค่นี้แหละนะครับ นะ เพราะว่ามันจะพอดีกับกับ เวลาปิดเตานะครับ จะได้ไม่ไม่ดึกเกินไปนะครับ ไม่ดึกเกินไปนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะมาเผาเผา ทำการเผาเลยนะครับ ท่านใดมีข้อสอบถามนะครับ หรือว่าสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับ ก็ ติดต่อผมได้นะครับ ผมสำหรับ เกษตรกรทำหานะครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ การเผาถ่านแบบนี้นะครับ แบบเตาอย่างอื่นผมก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์มากเท่าไหร่นะครับนะแต่เตานี้ผมเผามาสองปีแล้วนะครับ โอเคเลย เฉพาะเตา เตาถังแบบนี้นะครับ ตั้งแบบนี้นะครับเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยว ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับผม นะกดไลค์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เกษตรกรทำหานะครับ การเผาถ่านก็คือการ ที่เราเก็บตุนถ่านไว้ใช้ในน้ำในยามหน้าฝนนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะมาทำการเผาถ่านกันเลยนะครับ ครับก็ใน การวางถังนะครับ การวางถังเตานะครับ ก็คือผมจะยกพื้นให้สูงสักนิดนึงนะครับนะ ก็คือเอารถมาถมดินตรงนี้ แล้วก็ ดินก็ประมาณหนึ่งคันรถนะครับ แล้วก็ เอาเตามาวางข้างบนเลยนะครับ เพราะว่าเวลา ลมพัดนะครับ แล้วก็หันปากเตาไปทางทิศทางลมนะครับ ก็คือรับลมนะครับ ปากเตาจะต้องรับลมนะครับ เวลาลมพัด เวลาเราเผาหน้าเตานะครับ ลมจะได้พัดควันพัดไฟเข้าไปข้างในนะครับ ควันก็จะดูดเข้าไปข้างใน จะทำให้เตาเราติดเร็วขึ้นนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยว ผมจะเผาให้ดูนะครับผม สำหรับ วัสดุที่มาใช้เผาอ่อยหน้าเตานะครับ ผมจะใช้เป็นขยะนะครับ ขยะในครัวเรือนนะครับ ขยะในบ้านของเราเลยนะครับ ก็เพื่อเป็นการลดขยะของเราไปด้วยนะครับ มาเดี๋ยวนี้เอาขยะมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเผานะครับ นี่ครับ เราก็เผาฟางไปก่อนนะครับ รอให้ไฟติดก่อน นี่ก็เป็นขยะนะครับ ก็นะครับ เผาแต่ละทีก็จะใช้ขยะไม่ค่อยเยอะนะครับ ใช้ประมาณนี้นะฮะ ก็ผมจะไม่ยังไม่ปิดฝาเตานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ผมจะยังไม่ปิดไม่ปิดฝาเตานะครับผมจะให้ ควันเนี่ยระเหยออกไปเรื่อยๆนะครับอ่าเห็นไหมครับผมพอ อ่าไฟเริ่มติดลุกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้างในเตานะครับก็จะดูดไฟเข้าไปเองนะครับเห็นไหมครับ บางบางคนเขาก็จะให้แค่ควันเข้าไปนะครับให้ควันเข้าไปอย่างเดียวแล้วก็ ควันบางคนหรือว่าเมื่อก่อนนะครับผมก็ทำนะครับผมจะไม่ให้ไฟเข้าไปนะครับผมจะผมจะ จุดไฟข้างนอกนี้เลยนะครับแล้วก็จะดูดควันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ควันก็จะออกไปข้างบนไล่ความชื้นนะครับ ไล่ความชื้นจากไม้ไปเรื่อยๆนะครับ พอความชื้นหมดปุ๊บ พอพอเตาติดนะครับพอความชื้นหมดเตาติดเตาก็จะเริ่มติดจากข้างบนควันบ้าก็จะขึ้นนะครับควันก็จะเยอะนะครับแล้วเราก็ทำการลดไฟหน้าเตาออก อันนี้คือใช้เวลานานมากนะครับ บางบางครั้งเนี่ยเป็น สามสี่ ชั่วโมงเลยนะครับก็คือเผาการเผาขนาดนั้นเนี่ย ทำให้เราหมด หมดหมดฟืนหน้าเตาไปเยอะนะครับหมดขยะหรือว่าหมด เชื้อเพลิงที่มาเผาหน้าเตาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คือใช้หลักการนี้เลย ให้ไฟเนี่ยไปติดไปติดฟืนข้างในก่อนนะครับไปติดพวกฟืนที่ที่ผมเอาวางไว้หน้าเตาก็คือ ฟืนที่เป็นผุๆนะครับให้ไฟไปติดตรงนั้นก่อน แล้วก็ให้ไฟเนี่ยลุกท่วมท่วมทั้งเตาก่อนนะครับ ให้ไฟลุกท่วมทั้งเตาก่อนควัน ติด แล้วควันขึ้นแบบเยอะมากนะครับแล้วผมก็ค่อยมาปิดเตานะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มที่จะติดแล้วนะครับฟืนข้างหน้านะครับ ฟืนหน้าเตาผมก็เริ่มที่จะติดแล้วจะเห็นได้นะครับนี่นี่นี่นะครับ ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวมาทางนี้นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนมุมก่อน นี่ ท่านจะเห็นไหมครับ จะเห็นจะเห็นเป็นเปลวไฟขึ้นมานะครับ ผมจะปล่อยให้เขาเปลวไฟจะติดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วผมก็จะปิดเตานะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มติดมาเรื่อยๆแล้ว เห็นไหมครับใช้เวลาแค่ไม่นานนะครับตอนนี้ก็ผ่านไป ตั้งแต่เริ่มเผานะครับประมาณ เจ็ดนาทีแปดนาทีแล้วนะครับ ไฟก็จะเริ่มลุกขึ้นมานะครับติดมาเรื่อยๆ โอเคนะครับตอนนี้ พอไฟลุกขึ้นมา สูงท่วมมาขนาดนี้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการปิดเตาเลยนะครับก็คือปิด ยังไม่ปิดเตานะปิดฝาเตานะครับนะ นะครับเดี๋ยวจะปิดฝาเตาเลยนะครับตอนนี้ อืม แค่นี้เองปิดฝาเตา แล้วก็ ทำการ ก็ประมาณนี้ครับ การเผาถ่าน อันนี้ผมก็จะใช้ฝาปิดหน้าเตามาสักนิดหนึ่งมาครึ่งหนึ่งครับ เพื่อให้ลมเนี่ยเข้าไปได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับไฟจะได้ไม่เผาเร็วเกินไปนะครับ ลมก็จะไหลเข้าไปนะครับ เพื่อมีให้มีช่องลมนะครับส่วนขยะก็จะปล่อยให้ เขา มอดเองนะครับ อ่าสำหรับเตาข้างบนก็ติดแล้วนะครับเห็นไหมครับ ควันก็ออกมาแล้ว อ่าแค่นี้จากเมื่อก่อนใช้เวลา ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับตอนนี้ใช้เวลาแค่สิบนาทีนะครับ เตาก็ติดแล้วแต่ยังไม่ติดดีสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวต้องรออีกประมาณสักพักนะครับ ก็ เราก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะนะครับแล้วก็ประหยัดฟืนหน้าเตาไปได้เยอะนะครับ ตอนนี้ เวลาอยู่ที่แปดโมงนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรา ก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นกันนะครับส่วนตัวนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาสังเกตควันกันเพื่อที่จะมาปิดเตากันอีกทีนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ครับตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองแล้วนะครับ ถ่านก็กำลังติด ติดดีเลยนะครับ ควันบึ้มๆเลยนะครับผม ก็คือยังไม่หมด ควันนะครับต้องรอให้หมดควันก่อนเราถึงจะปิดเตาถ่านได้นะฮะตอนนี้แดดร้อนมาก ควันก็จะ เอ่อ เยอะมากนะครับตอนนี้ ครับก็นี่เลยครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็คือเผา เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็คือควันหมดแล้วจะใสๆอย่างนี้เลยครับ ควันก็จะมีบ้างนิดๆจะใสๆนะครับ นะ อันนี้ก็คือได้เวลาการปิดเตาถ่านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาปิดเตาถ่านกัน ก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาปิด ปิดข้างบนรูข้างบนก่อนนะครับ ก็ใช้ผ้าแล้วก็ห่อดินนะครับใช้ผ้าห่อดินแบบนี้ครับ อัดลงไปแบบนี้ครับนี่ครับต่อไปก็จะมีรูตรงนี้จะมีน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับตรงเนี้ย ก็หาอะไรมาตัดแบบนี้ก็ครอบไปนะครับแบบนี้ครับแบบนี้ก็คือไม่ให้อากาศเข้าไปได้นะครับ อ่านะครับต่อไปที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือหน้าเตานะครับเราต้อง ปิดไม่ให้ลมหน้าเตาตรงนี้เราต้องปิดไม่ให้ลมเข้าได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการปิดนะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการปิด เตาถ่านเรียบร้อยนะครับ ก็คือ ปิดเตาถ่านก็คือทำยังไงไม่ให้อากาศ เข้าไปข้างใน เตาถ่านเราได้นะครับ เมื่ออากาศเข้าไปไม่ได้ถ่านเราก็จะดับนะครับ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้านะครับ เราจะมาเปิดดูว่าถ่านเราเนี่ย ได้ถ่านไหมนะครับ จะได้ถ่านดีขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกันนะครับ เอาละ ตอนนี้ก็ถึงเช้าของอีกวันแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวเราจะมาเปิดถ่านของเราดูนะครับว่า เอ่อ จะเป็นถ่านหรือเป็นขี้เถ้า <laughs> จะได้ถ่านดีขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็ เย็นแล้วนะครับ ถ่านเรา นี่ดับมอดสนิทนะครับ เดี๋ยวเปิดเอาเอาวันนี้ออกกัน โอ้โห เป็นอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับ เตรนเตรนนี่เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ดูดูจากขนาดข้างบนเตานะครับ อันนี้ก็ปัก อันนี้ก็ปากเตานะครับ ถ่านก็จะยุบลงไปประมาณเกือบครึ่งนะครับ นะ เดี๋ยวจะดูว่า ถ่านจะเผาสุกหมดไหมนะครับ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู นี่ อันนี้จะเป็น เป็นอยู่ อยู่เป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือไม้ ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับ ย้อนกลับ ย้อนวิดีโอกลับไปดูนะครับ ไม้ท่อนนี้จะเป็นไม้ที่ผม ถือเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ว่าเนี่ยท่อนไม้ขนาดเนี้ยพอดีนะครับ ไม้ที่เป็นไม้เปียกนะครับ ที่ผมเอาไม้ให้ดูนะครับ ว่าเนี่ยไม้ประมาณขนาดเนี้ยพอดีนะครับ เนี่ยก็คือไม้ท่อนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้าตีหักเปาะอันนั้นคือแสดงว่าเป็นถ่านนะครับ นี่ เป็นไงครับถ่านดีๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุกนะครับ ตรงนี้สุกขยับไปอีก นี่ครับ ก็เป็นถ่านหมดเลยฮะนี่ อันนี้ไม้ท่อนท่อนใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูท่อนใหญ่ที่ผม เอ่อ ใส่ไว้ตรงกลางนะฮะ ว่าทำไมต้องใส่ท่อนใหญ่ไว้ตรงกลาง ก็คือถ้าใส่ท่อนใหญ่ไว้ตรงกลางเนี่ย พวกท่อนใหญ่เห็นไหมครับ ก็จะสุกหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับท่อนใหญ่ๆ ไม้กุงท่อนใหญ่ๆ แต่ไม้ผุแล้วนะครับค่อนข้างผุแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาเผาถ่านครับแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ ก็สุกหมดนะครับ ตอนนี้ไม้ก็ ผมเขี่ยดูก็น่าจะโอเคอันนี้ก็คือได้ถ่านทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ถ่านดีๆงามๆเลยครับนี่ให้ดู ของดำครับผม นะฮะถ่านงามจะต้องดำนะครับถ้านะครับ จะดีดดังเป้งๆนี่ครับ เดี๋ยวเรามาเก็บถ่านกันใส่ถุงครับดูว่าถ่านแค่นี้จะได้ปริมาณขนาดไหนเมื่อใส่ถุงไปแล้วนะครับผม ก็ได้ถ่านประมาณครึ่งกระสอบนะครับ กระสอบปุ๋ยยูเรีย ก็กระสอบแบบนี้ค่อนข้างจะใหญ่ ค่อนข้างใหญ่หน่อยก็เลยได้ดูเหมือนได้น้อย แต่จริงๆแล้วก็ <laughs> เยอะนะครับได้ หนึ่งเตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกๆวันของผม ก็สำหรับใครที่มีไม้นะครับ มีไม้ เศษไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ ที่ตากฝนมาแล้วหรือว่าไม้เพิ่งตัด ก็สามารถเอามาเผาถ่านได้นะครับ เพียงแต่เราต้องไปหาซื้อถังนะครับซื้อถังสองร้อยลิตรแบบนี้ไม่ต้องไปซื้อแบบผมนะครับแบบผมมันแพงนะครับไม่ต้องมีพวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ย ก็คือ ซื้อเตาถังสองร้อยลิตรมาแล้วก็เอามาเจาะรูด้านล่างก็ได้แต่เอาแบบมีฝาเปิดแบบนี้นะครับเนี่ยมีฝาเปิดแบบนี้ได้นะฮะ ก็ สามารถเอามาเผาได้นะครับทำแบบผมหลักการคล้ายๆผมเลยนะครับ ก็ดีกว่าทิ้งไม้ให้ผุ นะถ้าใครขยันสักนิดนึงนะครับ ก็หวังว่า เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเกษตรกรทำหามานะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจมีเรื่องสอบถาม ก็ติดต่อเกษตรกรทำหาได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงไก่ก็แล้วก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างการรักษาไก่อย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะนะครับ สวัสดีครับ หก